โอเคมาคุยกัน ทีนี้ในเรื่องที่อาจารย์คมสันพูดใน Facebook อะค่ะบอกว่าเตรียมตัวมาดีแต่ข้อกฎหมายไม่ได้
ครับ
ระดับนายกจะไม่มีนักกฎหมายเก่งๆหรอ
มีคุณบุ๋มแต่ประเภทว่าอย่ามาสอนมากเดี๋ยวจะพิโรธเนี่ยมี เอ้าคุณบุ๋มเหมือนไม่รู้ได้ยังไงคือเราก็ต้องเข้าใจครับว่าอันนี้ว่าผมไม่ได้เรื่องทายกันเลยด้วยบุคลิกที่มีความมั่นใจเชื่อมั่นเนี่ย
อืม ค่ะ
ดูบรรดาที่รัฐมนตรีเดินตามลายล้อมผมก็รู้อยู่แล้วว่า
อืม
นะฮะต้องอยู่ภายใต้อานัตอยู่ภายใต้คือไม่กล้าแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
จะไปสอนใดๆท่านอยู่เดี๋ยวก็กลายเป็นความพิโรธเช่นเดียวกันครับ นะสถานะหรือท่าทีการแสดงออกของทนายก็คือในกรอบจำกัดหรืออะไรที่พอติวได้ก็เชื่อว่าอยู่ในกรอบในนั้น เรื่องความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมันสอนกันไม่ได้คุณบุ๋มไอ้เรื่องพวกนี้นะครับมันต้องเป็นเรื่องประสบการณ์เรื่องการใส่ใจเอาธุระ ดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยศาลเนี่ยท่านก็ไม่จำเป็นต้องถามในกรอบในโจทย์นะอาจจะดูคำถามข้างๆเนี่ยจะดูสถานะดูเจตนาการพิสูจน์ทราบว่าเข้าใจเรื่องประเด็นเพราะรู้ว่าการท่องมาคนท่องมาก็คือท่องมาแต่คนที่เตรียมพร้อมด้วยความครบถ้วนด้วยความบริสุทธิ์ใจมันก็จะตอบเองโดยอัตโนมัติครับ
อืม อืม
ผมคิดอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
คุณแพทองธารเธออาจจะคิดอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องฉันเอาตัวรอด
อืมอืม
ฉันก็ต้องคิดเอาตัวรอดของฉัน
อืม
เธออาจจะบอกว่าเอาทำแบบนั้นดีทำแบบนั้นได้ แต่มันตัวของฉัน ฉันก็ต้องมองสิว่าอะไรที่ทำให้ฉันรอด
อืม
และฉันก็ต้องพยายามทำให้คนเขาเชื่อ
ค่ะ
ว่าณวินาทีที่ฉันพูดฉันคิดอะไรอยู่ ถ้าพวกเธอมาปั้นแล้วบอกว่าฉันคิดแบบนี้แบบนั้นฉันไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นน้ำหนัก ฉันก็ต้องบอกว่าฉันคิดอีกแบบหนึ่งหรือฉันจะคิดเป็นประการใดฉันก็ต้องพูดไปตามที่ฉันเชื่อ
อืม
ผมคิดว่าเธออาจจะคิดอย่างนั้นนะก็อาจจะคล้ายๆกับอาจารย์วันวิชิตว่า เอาล่ะที่พวกเธอเขียนมาในเอกสารอาจจะฟังดูดีนะ แต่คุณบุ๋ม ผมเนี่ยยังไม่ได้เคย ผ่านพบ School of Thoughts คือแบบสำนักความคิดไหนในโลกนี้เลยนะ
ค่ะ
ที่เจรจาด้วยวิธีการ บอกกับทางอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นพวกกับพวกของฉันหรอก
อืม
ฉันเนี่ยก็ไม่ได้จะเห็นดีเห็นงามกับพวกของฉันหรอกพอพลิกกลับนะวันหนึ่งคนที่เรากำลังคุยด้วย เขาเห็นเราไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่คิดหรอกครับว่าเรากำลังเอาเขาไปด่า
อืม อืม
ถูกไหมใครก็แล้วแต่เจรจาด้วยวิธีนี้ท้ายที่สุดผลของการเจรจาไม่มีทางเป็นผลดีออกไปได้เลย
ค่ะ
ดังนั้นยิ่งอ้างนะ
อืม
ว่าแบบนี้เนี่ยมันคือหลักการนั้นหลักการนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ยิ่งไปทำให้มันดูแย่เพราะหลักการเหล่านั้นไม่เคยมีในโลก
ค่ะ
เขาไม่ใช้กัน
ค่ะ
ถ้าคุณจะเจรจาแบบดึงเอาทางอีกฝั่งหนึ่งมาเป็นพวกคุณอาจจะทำได้แต่คุณแพทองธารเธอเชื่ออย่างนั้นเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ว่าฉันเจตนาดี ฉันมุ่งประสงค์ที่จะทำให้มันลดความเสียหายอะไรก็แล้วแต่ละ
ค่ะ
ก็อย่างอาจารย์วันวิชิตบอกเธอก็ต้องพูดไปตามนั้นน่ะ
อืม
ก็มันเป็นความรู้สึกของฉันแบบนี้ความเชื่อว่ามันจะเป็นน้ำหนักที่ทำให้ฉันรอดนะ ก็เลยพูดไปแบบนั้น แล้วมันจะถูกข้อกฎหมายหรือไม่ มันจะถูกข้อเท็จจริงหรือเปล่าไม่รู้ ก็ฉันคิดแบบนี้
แล้วอาจารย์วิชิตเชื่อไหมคะว่าคุณแพทองธารจะ เป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่ในคำชี้แจงจริงๆอะค่ะ
ผมเอาอย่างนี้นะครับด้วยความ
ตอนที่พูดอะ
เอาว่าจริงนะครับผมคิดว่าเป็นการที่ จะพูดยังไงที่สุภาพเป็นการสร้างข้อมูลอุปโลกขึ้นมาเพื่อช่วยนายกรัฐมนตรีแล้วกัน
อ่า
ผมไม่ด้วยเห็นด้วยความตั้งแต่ปัญหาก่อนและหลังการสืบเนื่องต่างๆเนี่ย เราก็ดูอยู่แล้วว่าเอาละความเสียหายมันคงไม่มาลุกลามขนาดนี้ผมเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีก็ไม่อยากจะมีเจตนาแบบนั้น
อืม
แต่ในสถานะอย่างหนึ่งที่การพิสูจน์ทราบว่าถ้าครอบครัวนี้สนิทกับฮุนเซนขนาดนี้ การพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอาง่ายๆนะเรื่องนี้ uncle คุยกับ daddy หนูแล้วกันเรียกลูกชาย uncle เนี่ยมาคุยกับหนูนายกต่อนายกนะจะทางการไม่ทางการเอางี้ดีกว่า
อืม
อืม
ผมว่ามันแฟร์แล้วต้องมั่นใจว่าฝั่งของคนไทยเนี่ย เอาโทษนะเอาพ่อบ้านกับแม่บ้านก็ได้ไม่จำเป็นรัฐมนตรีหรอก
ค่ะ ค่ะ
นะให้มันเป็นว่าความไม่เป็นทางการให้มันร่วมรับฟังหน่อยว่าเป็นยังไง1 2 3 4บอกเฮ้ยคุณหนูนายน้อยหรือใครจะแล้วแต่เบาๆค่ะอะไรเงี้ยเบาๆครับอันนี้อย่าเพิ่งพูดอะไรเงี้ยไม่มีเลยการพูด3คนโดยเฉพาะเกรียงฮวดเนี่ยเกรียงฮวดเป็นคนกัมพูชา
ค่ะ อืม
เกียงฮวดเป็นใครเราก็รู้ว่าในขณะที่คนเสื้อแดงหลบหนีหนีภัยจากภัยการเมืองเนี่ยคนนี้อุปถัมภ์ดูแลนะด้วยสปอนเซอร์ด้วยงบคุณเซนพูดง่ายๆว่า1 ต่อ 2อ่ะ ดังนั้นเมื่อดูเหตุการณ์ข้างเคียงทั้งหมดจนมาถึงการต่อสู้การให้ปากคำเนี่ย
ค่ะ
โอเคละอันนั้นคือเขาไม่ได้ลง detail แบบนั้นแต่ถ้าคนติดตามข่าวสารเห็นความสืบเนื่องของนายกรัฐมนตรีมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
หลักฐานสำคัญที่สุดคุณบุ๋มจำได้ไหมว่า
อืม
ก่อนที่คลิปจะหลุดหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ
อืม
นายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปประชุมที่กาบเชิงที่สุรินทร์ ก็ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะท่านไม่รู้หรือรู้ว่าทำไมไปถามแม่ทัพภาคที่2ว่าทำไมเปิดปิดด่านไม่ตรงกัน
อืมอืม
กับฝั่งกัมพูชาตัวท่าน
ใช่พูดกลางห้องประชุมเลย
กลางห้องประชุมแม่ทัพท่านก็บอกว่านี่คือเทคนิคทางการเมืองใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นเท่ากับไปสอดรับกับคำสารภาพในคลิปที่บอกว่าไม่มีการเปิดเนี่ยจะไม่ปิดด่านแน่นอนจะนู่นนั่นนี่เนี่ยพยายามจะมีการยับยั้งอะไรเกิดขึ้น เราก็เห็นประจักษ์ข้อมูลว่า
คือซึ่งวันนั้นแก ท่าน นายกในวันนั้นเนี่ยนะ
ครับ
บอกว่าให้ท่านแม่ทัพไป work out
ใช่
ดูว่าเวลาจะเปิดปิดยังไงให้ตรงกัน ไปเอื้ออีกนะ
ไปเอื้อเห็นไหม นี่ไงเรื่องการไอ้เรื่องข้าราชการการเมืองจะต้องเก็บความลับทางราชการ
ใช่ไหมคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ถ้าไปกลับไปย้อนดูนะครับนี่ไม่ได้กล่าวหานะเมื่อมาโปะภาพจิ๊กซอว์ต่างๆจนกระทั่งคลิปจนกระทั่งยกเลิกการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมันเรียงร้อยเฮ้ย
เออเออ
ประเทศเสียหายนะประเทศมันไม่มีการโต้ตอบโต้กลับอะไรเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วกับการต่อสู้ในหนังเอกสาร 23 ฉบับท่านก็อุปโลกข้อมูลหรือจะข้อเท็จจริงแฟกต์ก็ว่ากันไป แต่การกระทำที่ได้กระทำนะ
โอ้
ขึ้นมาให้เห็นเนี่ย มันเปลี่ยนความเชื่อคนที่มองอย่างกลางๆก็ได้ไม่ต้องมีอคติมองอย่างกลางๆอ่ะยังมองเหลี่ยมไหนไม่ออกเลยว่านายกรัฐมนตรีมีเจตนาบริสุทธิ์จริงๆ
เอางี้คุณผู้ชมที่ดูเกือบ500คนทำไมเยอะกว่าตอนรายการสดงงมากคุณผู้ชมเคลียร์กันอย่างนี้ก่อนขอเคลียร์ชัดๆกับบุ๋มหน่อย วันที่คุณได้ยินคลิปอะ จนกระทั่งวันนี้เอาแบบอารมณ์ออกไปแล้ว
คุณรู้สึก
วันนี้อารมณ์มันต่างออกแล้ววันนี้เรามีเหตุการณ์มีอะไรมันเกิดขึ้นหลายๆอย่าง
ตัด ใช่
ครับครับ
ถ้าย้อนไปถึงในคลิปที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดกับคุณฮุนเซนได้โดยที่วันนี้เราตัดอารมณ์อื่นๆออกนะ
ครับครับ
ยังคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊ง ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายประเทศไทยหรือเปล่า ถ้าฟังแบบอย่างเงี้ยเอาคุณผู้ชมด้วยนะ
ครับ
เอาคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเลยเพราะดูกันเยอะมากตอนนี้อยากได้คอมเมนต์คุณผู้ชมด้วย
ครับ ครับ
ในวันเนี้ยพอผ่านช่วงเวลาเนี่ยในมุมเนี้ยจึงแบบ มาตรฐานจริยธรรมจะต้องเอามาใช้อีกไหมหรือ อะไรนะเขาเรียกว่าบกพร่องโดยสุจริต
บกพร่องโดยสุจริตผมเรียนอย่างนี้ครับคุณบุ๋ม คือด้วยความเคารพต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อคราวโน้นนะครับ บกพร่องโดยสุจริตเนี่ยสำหรับผมมันไม่เคยมีในโลก
ค่ะ
บกพร่องโดยประมาทเลินเล่อมีได้บกพร่องโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงมีได้
ค่ะ
บกพร่องโดยรู้เท่าไม่ถึงการมีได้บกพร่องโดยโฉดเขลาปัญญามีได้ บกพร่องโดยสุจริตไม่มีในโลกนี้ครับ ด้วยความเคารพต่อศาลรัฐธรรมนูญครับ
อันนี้เป็นคำอยู่ใน
เป็นคำอุปโลกแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำยังไงให้
พ่อเขาใช้บ่อยนะ
ก็เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพในคราวนั้นไปใช้คำนี้นะเพื่อที่จะปลดล็อกให้คุณทักษิณนะครับเพราะฉะนั้นคำแบบนี้เนี่ยมันมีในโลกไม่ได้แต่ว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้มันเกิดคำอธิบายไงครับ
ค่ะ
งั้นสำหรับคุณแพทองธารเนี่ยไม่มีสิ่งนั้นมีไม่ได้เพราะมันไม่เคยมีคุณ มันถูกประดิษฐ์ขึ้นมา
แต่คำนี้โดยประดิษฐ์โดย
ครับ
คุณพ่อเขา
ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ณขณะนั้นหรือ
นะคะ
ต้องบอกงี้ว่า อาจจะเป็นคุณทักษิณอาจจะเป็นคุณทักษิณนะเป็นคน
ศาลรัฐธรรมนูญเลยนะ
พูดและศาลอาจจะหยิบเอามาแล้วก็บอกใช่เป็นเหตุเป็นผลแต่ต้องมีคนประดิษฐ์ให้คุณทักษิณ คือคุณทักษิณไม่ได้ประดิษฐ์เองไอ้คำแบบนี้เนี่ยมันต้องอาศัยคนที่ มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษานะครับและกฎหมายไปลองคิดดูว่าคนแวดล้อมคุณทักษิณในตอนนั้นที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาและด้านกฎหมายถูกไหม
และกฎหมาย โอ้ยเหลือไม่กี่คนนะ เหลือไม่กี่คน
นั่นแหละคนในลักษณะนั้นเป็นคนที่ประดิษฐ์คำนี้ให้ขึ้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยสำหรับคุณแพทองธารเนี่ยครับอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าเจตนาจะทำให้เสียหายประเทศชาติเจตนาจะทำให้บ้านเมืองพังพินาศ
ค่ะ
แต่เจตนาที่ จะสร้างประโยชน์โพดผลให้กับตนและทางฝั่งคุณฮุนเซนเนี่ยแน่นอน
ค่ะ แต่ในส่วนของกฎหมายอ่ะเขาจะดูที่เจตนาถูกต้องไหมคะ
ครับก็นี่ครับเจตนาแล้ว
นี่คือเจตนา
เจตนาให้ตนได้ประโยชน์โพดผลและคุณฮุนเซนก็ได้เช่นกัน
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมกำลังคอมเมนต์กันมาเลยนะคะว่ามีเจตนาใช่หรือไม่ใช่
แต่เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกคุณบุ๋มนะครับว่าเจตนาไม่เกี่ยวความเสียหายไม่เกี่ยว
ค่ะ นี่มีคนบอกให้คนไทยทั้งประเทศโหวตไหมล่ะ
ครับ
เออเอาสิ
เหตุที่เรา
น่าสนใจน่าสนใจ
เออ
ไม่เอาเจตนาไม่เอาความเสียหายเพราะว่าก็เรากำลังมาพิจารณาว่ามันซื่อสัตย์สุจริตไหมเนี่ยมันฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่
อืม
ถูกไหมสมมุตินะคุณบุ๋ม ผมเนี่ยหยิบโทรศัพท์คุณบุ๋มไปนะกลับบ้านเลย
อืม อืม
นะ แล้วพอมาถูกทวงถามนะ
อืม
ผมก็เฉย
ดูกล้องวงจรปิดอะอาจารย์
จนกระทั่งพอดูกล้องวงจรปิดเสร็จผมก็อ้าวโทรศัพท์คุณบุ๋มผมคืนให้
อ่ะ อืม
ผมอาจจะบอกผมไม่ได้มีเจตนา
อืม
ผมอาจจะบอกคุณบุ๋มเสียหายตรงไหนผมก็คืนโทรศัพท์ให้ถามว่าที่ผมทำเนี่ยผมซื่อสัตย์สุจริตไหมแค่นั้นอ่ะ
คือแล้วการพิสูจน์สภาพแวดล้อมหรือพิสูจน์เจตนาเพิ่มเติมจะทำสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อหรือเป็นคุณกับเรานะ ในระหว่างที่นายกรัฐมนตรียุติการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเอาละส่งข้อความหรือให้คุณทักษิณสทรณขณะเนี่ยสั่งคุณภูมิธรรมเลยเฮ้ยปราบสแกมเมอร์ให้มันหนัก
อืม
ปราบรายวัน
อืม
2ตรวจสภาพตรวจทรัพย์สินดิของคุณเซนฮุนมาเน็ตที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยอายัดไว้เลย
อืม
ก็เพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยเราไม่มีเจตนาเพื่อจะทำแล้วต้องการลุกคืบแล้วต้องการจัดการปัญหาให้มันเบ็ดเสร็จสรรพที่มันอยู่ใต้ซุกพรมเนี่ยเห็นเจตนาแต่ที่ผมพูดมาเรื่องปัญหาสแกมเมอร์เป็นไง
อืม
ก็ยังไม่เห็นแบบอะไรที่มันลด เลยเพดานของความอะไรการปราบปราม2คนข้อเสนอมีเสนอให้แบบตรวจสอบทรัพย์สินอายัดทรัพย์สินฮุนเซนฮุนมาเน็ตที่อยู่ในประเทศไทยซิถามคุณภูมิธรรมก็อึกอึกอักอัก เพราะเข้าใจได้ว่านักการเมืองไทยไม่น้อยอดีตข้าราชการไม่น้อยที่ไปฝากทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆอยู่ฝั่งกัมพูชาแต่ถ้าท่านพิสูจน์ความจริงใจนะบอกว่าเนี่ยเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนของระหว่างสองตระกูลเราปราบจัดการทุกอย่างไอ้อย่างเงี้ยมันอาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาในแง่ของความรู้สึกของผู้คนได้
อืม
อาจจะใช้ในการประกอบข้อมูลพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ว่าเห็นไหมในขณะยุติปฏิบัติที่แต่เรื่องการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไม่แผ่วลงเลย
อืม
แต่ขณะเดียวกันคุณบุ๋มเห็นไหมฮะโดรนนิรนามข้ามมารายวันอะไรต่างๆรัฐบาลไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่อยากจะเล่า จะไล่ยิงอยู่
ใช่
ดิฉันน่ะเหลืออย่าง
ชาวบ้านอยากจะเอาปืนเป้าบินไปไล่ส่องแทน
อืม
ใช่ถูกต้อง
ให้แล้วอ่ะ
คุณบุ๋มผมเรียนอย่างนี้ว่าในแง่ของกับระเบิดนะครับ
อืมอืมอืม
กับระเบิดถือเป็นภัยคุกคามในระดับเดียวกับการเล็งปืนมา และทุกครั้งที่กับระเบิดเกิดระเบิดขึ้นไม่ว่าจะโดนใครหรือไม่ถือเป็นการยิงหนึ่งครั้ง เช่นกัน ดังนั้นกับระเบิดคือการโจมตีแอบแฝง ซึ่งยังคงมีอยู่จะบอกว่าไม่มีการโจมตีทุกวันนี้ต้องบอกว่ากัมพูชายังโจมตีเราอยู่ตลอด เพราะว่ากับระเบิดเมื่อถูกวางแล้วคือการโจมตีแอบแฝงแล้ว เมื่อครั้งใดมันระเบิด ไม่โดนใครก็คือว่ายิงแล้วเราตอบโต้ได้เลยนะเพื่อนหลายคนที่มาถามนะบางคนทำซื่อตาใส
อืม ค่ะ
อธิบายกับระเบิดเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะไม่รู้เรื่องกับระเบิดหรือไม่นะ
อืม
แล้วก็มาบอกว่าอย่างนี้จะตอบโต้ยังไงคะ
อืม
ก็ตอบโต้ได้เลยสิเพราะว่าคุณวางกับระเบิดแล้วแล้วพอกับระเบิดระเบิดตูมเราก็ยิงได้เลยกับระเบิดโดนทหารเราเราก็ยิงที่มั่นทางการทหารเขาได้
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันเป็นไปตาม rules of war rules of engagement นะคือเป็นไปตามหลักการทำสงครามแล้วก็หลักการเข้าปะทะนะครับ
เนี่ยเรื่องโดรนเนี่ยผมอึดอัดมากคุณ
อืม
โดรนก็เหมือนกันเราก็ยิงโดรนได้
บุ๋ม คุณบุ๋มเห็นอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสินะ
เราก็ยิงโดรนได้ทำไมอ่ะถูกไหมครับ
โอ้โหมันวันก่อนที่บุ๋มไปมันขึ้นไปจากฝั่งหนองแวงฝั่งหนองแวงไปทางปราสาทตาเมือนธม
ครับ
ครับ
10 กว่าลำอ่ะ
เออ
แต่มันสูงมากเลยนะอยู่สูงมากอยู่
แล้วข้ามมาในประเทศเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไล่ขอบเลยไล่ขอบถนนเลย
ครับ ซึ่งมันละเมิดน่านฟ้าเราแล้ว
มันเริ่มด้านฟ้าเรา
ใช่ใช่
ครับ
ผมก็เลยสงสัยว่า
แล้วมียิงตกไปตัวกำลังตามหาอยู่แต่พอของฝั่งเรานะไปฝั่งมั่งนะฟื้บไปเงี้ย มันมีเครื่องดึงโดรนเราไป
โอ้
ครับ
แปลว่ามีแอนตี้โดรน
มันเป็น anti-drone ที่เจ๋งกว่าเรา
คุณบุ๋มว่า anti-drone มาจากไหนถูกไหมไม่มีทางหรอกที่จะเป็นกัมพูชา
มันมีตังซื้ออะ
คือ
นู่นแหละ
เราไม่อยากจะกล่าวหาประเทศพวกยักษ์ใหญ่นะ
มีพี่เบิ้มบางชาติที่ให้มาก่อน
มันประเทศพวกยักษ์ใหญ่แต่ว่าเอาล่ะ
แต่เขาเก่งวางแผนต้องอันนี้ต้องบอกเออ
มันมีคนวางแผนให้เขาด้วย
มีวางแผน
ใช่มันมีคนวางแผน
ครับ ไอ้เราต้องอย่างนี้คุณบุ๋ม สองฝ่ายสู้กันนะครับ
ค่ะ
จะเป็นการต่อสู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ฝ่ายหนึ่งอย่างที่เราพูดกันแล้วนะมีไส้ศึก
อืม
ไม่ต้องยากอะไรเลยสมมุตินะวันนี้ผมวิ่งแข่งกับคุณบุ๋มนะ สมมุตินะว่าคุณบุ๋มวิ่งเร็วกว่าผมนะ
อืม
ผมวิ่งช้ากว่าคุณบุ๋มนะ
ค่ะ
คุณบุ๋มวิ่งมีคนดึงขา คุณบุ๋มวิ่งมีคนดึงขาคุณบุ๋มจะชนะผมไหม
หันไปยิงได้ไหมคือคนดึงเนี่ย
ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไอ้คนดึงขามันคือไส้ศึกในประเทศไทยเราเนี่ยเกิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วไส้ศึกเนี่ยมันกลับกลายเป็นคนที่เป็นส่วนหนึ่งในการบริหารราชการแผ่นดินอ่ะ
ค่ะ เออ
คุณกระตุกขาทหารอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วไม่ต้องพูดอะไรเนี่ยผมว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยนะคุณจะไปฟ้องร้องใครก็ไปเลยนะ
ไม่ฟ้องเขาบอกเขาไม่ฟ้อง
สิ่งที่คุณทำ ณวันที่คุณไปเจรจามันเห็นต่อชนชาวโลกคุณถูกกันออกเหมือนกับคนที่ เอาศักดิ์ศรีของชาติ ไปเสียหายแบบนั้นน่ะแล้วสิ่งที่คุณไปเจรจาเนี่ยถ้าเจรจาหยุดยิงปั๊บเนี่ยทุกๆคนที่ศึกษานะเขารู้เลยเจรจาหยุดยิงเป็นต้องหยุดนะ
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นเทิดทอดเวลาไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดไปทอดเวลาปั๊บเนี่ยมันยิงกันถล่มทลายทุกที่เป็นเช่นนี้หมดถูกไหมครับ
ใช่
แล้วการไปบอกว่าหยุดที่วันที่28คุณรู้ไหมว่าวันที่28ทหารเขมรอยู่ที่ไหนทหารไทยอยู่ที่ไหน
ใช่
คุณไปบอกว่าหยุดอยู่ที่วันที่28ไม่ได้ ไม่มีความรู้ไม่เป็นไรนะไม่มีใครว่าโง่นะ
แต่ถามทหารหน่อยก็ยังดี
ถูกต้องต้องคุยกับคนที่เขามีความรู้แล้วต้องประสานสัมพันธ์กันถูกไหม แล้วเรากำลังได้เปรียบเหมือนคนคุณหมูง่ายๆเลยนะสมมตินักมวย2คนต่อยกันนะ ไอ้นักมวยของเรานะกำลังต่อยเขากำลังจะน็อกแล้วนะ ไอ้พี่เลี้ยงบอกเฮ้ยคุยกันดีเปล่าวะ
หยุดก่อนหยุดก่อนถอยมาก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนไป
เออก่อน
เออ
นั่งพักสักชั่วโมงนึง
สักหน่อย
ตกลงให้ประโยชน์ใครวะถูกไหม
อืม นี่แหละนั่นแหละแล้วมันคือ
และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังง่ายๆเลยว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นท่านยังจะคิดอยู่ไหมว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันซื่อสัตย์สุจริตอยู่ได้เหรอมันยังไม่ละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรมอีกเหรอ
ผมได้จะถอนหายใจนะว่าถ้าประเทศไทยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนี่ย การให้ใครสักคนรอดแต่อีกคนส่วนใหญ่จะไม่รอดเนี่ย ผลกระทบจะเป็นยังไงผมกังวลใจอย่างนี้หรืออีกคนหนึ่งไม่รอดกลไกกระบวนการในระบบเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยก็ไม่สิ้นลายไม้ตรอกขนาดนั้นนะคุณบุ๋ม
อืม
มันไปของมันได้ไม่ต้องกังวลหรอกแต่ ถ้ายังดำรงอยู่ คนในประเทศส่วนมากไม่น้อยก็ไม่เชื่อว่าปัญหาดังกล่าวจะแก้ปัญหาอย่างโดยสะเด็ดน้ำ
อืม
นะครับ คือเอาจริงๆนะเรื่องพวกนี้ผมไม่เคยตั้งแต่เติบโตมาเนี่ยไอ้ข่าวเรื่องไทยกัมพูชาไม่เคยเห็นข่าวไหนที่มันทิ้งช่วงมา 3-4 เดือนแล้วคนยังแบบไม่คืนไม่ลกเพดานเลยยังโฟกัส
อืม
ขนาดมีเรื่อง หลวงพ่อมีเรื่องพระเฉาเนี่ยพยายามจะมาแทรกมาเบียดเนี่ยพอมาเจอเรื่องไทยกัมพูชาขึ้นมาแล้วมันขึ้นฟีดปื๊ดแทนทดแทนทันที
ใช่
อืม
นะครับ
นี่คือแต่คุณอุ๊งอิ๊งอ้างว่าที่ทางฝั่งฮุนเซนโกะเนี่ยเพราะเขาไปปราบสแกมเมอร์ให้นะ
ก็อาจารย์วันวิชิตก็พูดแล้วไม่เห็นแปลกอะไรเลยสแกมเมอร์อะไร
เออ
ใช่
ตัดไฟก็ไม่เห็นตัดปราบสแกมเมอร์ก็ไม่ได้ทำถูกไหมครับตัดไอ้สัญญาณก็ไม่ได้ทำ
คืออันนี้ผมพอมันเป็นออนไลน์ซุบซิบต่อ
เออ
ดูความตั้งใจความเจตนาของกระทรวงที่รับผิดชอบการปราบสแกมเมอร์นะ
ค่ะ
ไปร้อนตัวเองผมไม่ระบุชื่อนะ
อืม
ไปโยกย้ายข้าราชการพวกมือปราบของเขาที่เขาติดตามพวกดูออนไลน์เนี่ย
อืม
ไปย้ายเขาไปอยู่ในกระทรวงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไปกระทรวงนะไอ้กรมน้ำ
อืมหืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะใช่ไหมไปอยู่กรมน้ำอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาเคยทำหน้าที่
แล้วก็ตามสื่อมาตั้งนานเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
มันก็ดูเจตนาเอ้ยมันจะต้องหาคนเรียนรู้หรือปลัดกระทรวงคนใหม่ไปดูแล
เออ
ที่มาจากหน่วยงานเดิมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาการบริหารการแต่งตั้งโยกย้ายคือมันต้องเอาผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าวะถ้าพูดโทษนะมาจัดการเรื่องพวกนี้
ค่ะ เอ๊ะแต่ตอน
เนี่ยดูความเจตนาความแก้ไขปัญหาบริหารบ้านเมืองสิ
แล้วตอนนี้ทางฝั่งกัมพูชาคุณฮุนเซนก็ใช้อินเทอร์เน็ตของใครอยู่คะ
เอาทุกวันนี้เนี่ยผมเลยรู้ว่าตัดทิปหรือเปล่าเนี่ยคุณหมุมตัดจริงป่ะคือตัดเนี่ยต้องมาประกาศแล้วต้องมาประชุมว่าตัดเฮ้ยตัดแบบจีนแบบเกาหลีเหนือไม่ได้หรอวะนะตัดปุ๊บท่านผู้นำสั่งปั๊บตัดทันทีปั๊บ
ใช่
ไม่ต้องมาตั้งมาดูเอกสารดูแล้วเฮ้ย มันจ่ายตังเราตรงเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราจะต้องเคร่งครัดอะไรขนาดนั้น
คุณบุ๋ม และผมคิดว่าอย่างที่อาจารย์วันวิชิตอธิบายเนี่ยนะครับผมว่ามาวันนี้เราต้องถามความรับผิดชอบจากพี่ใหญ่สองประเทศด้วย
อืม
ทั้งจีนทั้งสหรัฐอเมริกาพูดกันตรงๆบรรดาสิ่งทั้งหลายที่ท่านเคยทิ้งเอาไว้ให้กับทางกัมพูชาเขมรใช้ ใช่หรือไม่ที่เขมรสามารถใช้ในทางใดก็ได้ แล้วควรหรือไม่ที่พวกคุณมานั่งเป็นพยานนะมานั่งสังเกตการแล้วก็เพิกเฉย ถ้ามันมีอะไรที่จะช่วยกันได้จริงคุณจะบอกทางไทยก็ได้นะว่า ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้แบบนั้นเนี่ยต้องกำหนดกฎเกณฑ์แต่ถ้าคุณไม่บอกและสิ่งที่คุณทิ้งเอาไว้แบบที่มันแฝงอยู่ ถูกนำไปใช้ และถ้าเกิดคุณยังมีการวางแผนร่วมกันอยู่ คุณไม่ตัดจริง
อืม
ในขณะที่ไม่ได้มีใครช่วยเรานะ อันนี้ผมว่าพูดตรงไปตรงมานะ อาวุธเราอาจจะมีทั้งของจีนของอเมริกานะ แต่ไม่มีจีนไม่มีอเมริกันมาช่วยเราวางแผนอะไรทั้งสิ้น
อืม
ถ้าคุณยังมีสิ่งเหล่านั้นอยู่กับกัมพูชานะ คุณควรจะเลิกซะ และถ้ายังมีสิ่งเหล่านั้นแอบแฝง คุณอย่ามาบอกหยุดยิง คุณอย่ามาบอกว่า เลิกถอยถอน เพราะมันไม่เป็นธรรม
อืม
มันเหมือนกับว่าวันนี้นักมวยสองคนต่อยกันนะ คุณล็อกแขนนักมวยคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วนักมวยคนหนึ่งปล่อยปกติ วันนี้เนี่ยนักมวยไทยคือนักมวยที่ถูกล็อกแขน
อืม
นักมวยกัมพูชาคือนักมวยที่ถูกปล่อยปกติเราไม่ถูกยำเละเหรอครับคุณบุ๋ม
อืม
นี่มันไม่ใช่แค่พวกเรานะ โลกทั้งโลกคุณควรจะมีความเป็นธรรมด้วย อย่าเห็นว่าเป็นเด็กดี คุณจะทำย่ำยียังไงก็ทำ
อืม
เด็กเลวคุณจะปล่อยปละยังไงก็ปล่อยปละ ไอ้บ้านเมืองเราเนี่ยเด็กดีดันทำตัวเป็นเด็กหงออีกก็ตายนี่ครับ
อ่ะมาถึงบทสรุป
ครับ
ณวันนี้ ประชาชนอย่างเราเนี่ย ควรจะเดินไปยังไงต่อในเมื่อทางการเมืองก็อยากให้ดูสงบใช่ไหมว่าอยากให้ดูสงบใช่ไหมคะ
ครับ
อยากให้ดูสงบแต่ฝั่งทหารก็ยังไม่อยากจะยอม
ใช่ เอา
ประชาชนควรเดินยังไงต่อไป
คือหนึ่งก็ต้องยืนหยัดหลักการนะครับเอาเลยประชาชนยืนตามมติ13ข้อ แล้วต้องไม่กลับไปใช้กติกาเหมือนปี54หมายความว่าเราชนะทั้งทีเนี่ยไม่ใช่มาลาดตระเวนร่วมกันจะต้องมาอะไรถอนรื้อลวดหนามไม่ได้ รอบเนี้ยรื้อลอดหนามหีเพลงต่างๆเนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะอะไรครับเราเห็นแล้วว่ากัมพูชาไม่เคยรักษากรอบเลยแม้กระทั่ง MOU 43 การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมกายภาพ มาสร้างชุมชนมาสร้างวัดเอาคนมาบุกรุกไอ้พื้นที่โนแมนแลนด์เธอก็ลุกล้ำเข้ามาดังนั้นการมีล้อมรั้วต่างๆเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องมาอ้างเพื่อส่งเสริมสันติภาพมนุษยธรรมไม่ใช่มันดินแดนของเรานะครับถ้าลื้อเนี่ยฝั่งกัมพูชาควรจะเสนอรางวัลโนเบลให้กับคนเสนอตรงนี้มากกว่าว่าใครเป็นคนสั่งให้รื้อถอนไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องไปเสนอทรัมป์นะครับดังนั้นผมว่าคนไทยต้องยืนหลักทั้ง13ข้อบังคับให้รัฐบาลไม่ว่าจะชุดนี้หรือชุดในอนาคตเนี่ยคุณต้องทำตามตรงนั้น
ไม่อยากจะพูดเลยพื้นที่ที่ฐานทหารที่ดิฉันดูแลดิฉันสั่งล้อมนะคะ ดิฉันสั่งล้อม
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
แล้ว
ค่ะ
ผมดึงไปไกลกว่าอาจารย์นิดหนึ่งนะครับ ไอ้13ข้อเนี่ยมันขีดไว้ณวันที่ 28ณวันที่28มันยังอยู่ในแดนเรา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปไกลกว่าด้วย
ครับ
อืม
นะครับไม่ใช่แต่แค่เอาตาม13ข้อนั้นนะเหมือนกันกับ MOU 43 44เนี่ยมันต้องเลิกไอ้พวกคนที่ออกมาบอกว่าเลิกมันจะทำให้เราเสียเปรียบเลิกจะทำให้ไม่มีกรอบเจรจา มันเจรจากันได้ทุกวี่ทุกวัน
อืม
ใช่ไหมครับเลิกแล้วมันไม่มีเนี่ยแล้วก่อนหน้านั้นน่ะเราก็ไม่ได้คุยกันเหรอก่อนมี MOU 43 44แล้วไม่เคยคุยกันเหรอสองประเทศ
เรามีทวิภาคีปกติ
ถูกไหมครับ
JBC ก็มี
แล้วเลิกไปจะมันคุยกันไม่ได้อีกแล้วเหรอในเบื้องบ้านเมืองมันติดกันเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วอย่ามาพูดอะไรแบบนี้ทำให้คนไขว้เขว
อืม
จริงๆพวกคุณมีประโยชน์แอบแฝงอยู่ใต้43 44ไอ้ MOU 2อันนั้นครับ
อืม นะคะอ่ะคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์ ถ้า การตัดสินว่าคุณอุ๊งอิ๊งรอด นะคะทั้งสองท่านคิดว่าคือจะวิเคราะห์ยังไงคะในกรณีนี้
คืออย่างงี้ผมไม่ได้กลัวว่า
จะเกิดอะไรขึ้นจะยังไง
หน้าแตกนะเรื่องหน้าแตกเป็นเรื่องปกติแต่ผมเป็นห่วงอนาคตคือความเป็นอยู่ของความเป็นเอกภาพของผู้คนในชาติ ผมก็ว่าผมไม่สามารถประเมินความเดือดดาลของผู้คน ได้คุณบุ๋ม ว่าเพราะก่อนนั้นเนี่ยคนไทยไม่ควรจะเป็นนอสตราดามุสว่ารอดหมดทุกคดีผมไม่ต้องการให้คำพวกนี้เป็นจริง
ค่ะ
ไอ้รอดหมดทุกคดีคือใครผมไม่รู้อะนะถ้าคนหลักล้านคนหรือคนบนโลกโซเชียลนักสืบโซเชียลล้วนพยากรณ์ไปในทิศทางเดียวกันจะแซะหรืออย่างมีนัยยะก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
ให้ตายเหอะนะผมกลัวจริงๆ
ค่ะ อืมอาจารย์ค่ะ
ผมคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าวันนี้บรรดาเจ้าของอำนาจอธิปไตยทั้งหลาย
ค่ะ
มีความรู้สึกหวงแหน และพยายามกระทำการในการปกปักรักษา อธิปไตยของเราไว้ ถ้าหากมีอะไรก็แล้วแต่มาทำให้เขารู้สึกว่า มีการปล่อยปละละเลยให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตยไทยได้ ผมว่าความเดือดดาลอย่างที่อาจารย์วันวิชิตบอกเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้นะครับจะเกิดอะไรขึ้น บอกได้แค่นี้นะไม่ได้กดดันใครแต่ว่าต้องไปคิด
อืม
ว่าวันนี้เจ้าของอำนาจอธิปไตยเขาไม่ยอมแล้ว
อืม
ถ้ามันมีอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ค่ะ
ตัวใครตัวมันนะครับ
อ่ะโอเคนี่คือมุมมองนะคะจากอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้คุยยาวเลยนะคะเป็นเรื่องที่แบบตอนแรกดิฉันคิดว่าจะแบบชิวๆสักนิดนึงสักวันหนึ่งนะคะเพราะดิฉันเพิ่งกลับจากพื้นที่มานะคะไม่ชิวเลยค่ะคุณผู้ชมก็ไม่ชิวกับดิฉันเลยคุณผู้ชมกับว่า
อารมณ์ร่วมเยอะครับ
อารมณ์ร่วมเยอะมากกับเรื่องนี้นะคะเพราะอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขอใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและกฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์ต่อในการตัดสินใจ ทุกๆอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยและต้องการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยไว้อย่างมั่นคงและถาวรอันนี้ดิฉันอ่านจากบทสรุปของความคิดเห็นของคุณผู้ชมทุกท่านกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทณวณิกและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามชมรายการเคลียร์ชัดกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามชมรายการของเรานะคะในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ